โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ การตีความเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ในแต่ละบริบทก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ อย่างกรณีของสัญญาก็เช่นกันค่ะ การตีความในเรื่องของสัญญา คนทั่วไปก็คงจะตีความแตกต่างกับกฎหมายหรือเปล่า เรามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ หัวข้อชวนคิดในวันนี้ก็คือ ความแตกต่างระหว่างสัญญารับจ้างทำของกับสัญญาซื้อขาย สองสิ่งนี้เราจะตีความว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไร เรามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ จากบทความนี้เขาก็ให้ความหมายและการพิจารณาข้อแตกต่างของสัญญารับจ้างทำของกับสัญญาซื้อขายไว้ ซึ่งในบทความที่เขาได้แบ่งปันมานี้ เขาก็ได้ระบุอ้างอิงแนววินิจฉัยของข้อหารือตามเลขที่กค ศูนย์เจ็ดศูนย์สอง ทับสามหกสามหกเจ็ด ลงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีคำตอบดังต่อไปนี้นะคะ สัญญาซื้อขาย สัญญาซื้อขายเป็นสัญญาซึ่งบุคคลฝ่ายหนึ่ง เรียกว่าผู้ขายค่ะ ได้โอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินให้แก่บุคคลอีกฝ่ายหนึ่ง เราเรียกว่าผู้ซื้อนะคะ และผู้ซื้อตกลงว่าจะใช้ราคาทรัพย์สินให้แก่ผู้ขาย เป็นไปตามมาตรา สี่ร้อยห้าสิบสาม แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นี่คือความหมายของสัญญาซื้อขายนะคะ มาดูลักษณะของสัญญารับจ้างทำของบ้าง สัญญารับจ้างทำของเป็นสัญญาซึ่งบุคคลฝ่ายหนึ่ง เรียกว่าผู้รับจ้างค่ะ ตกลงรับจะทำการสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนสำเร็จ ขอเน้นย้ำนะคะว่า ตกลงรับจะทำการสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนสำเร็จ ให้แก่บุคคลอีกฝ่ายหนึ่ง เราเรียกว่าผู้ว่าจ้างค่ะ และผู้ว่าจ้างตกลงจะให้สินจ้าง เพื่อผลสำเร็จของงานที่ทำนั้น ตามมาตรา ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นั่นก็คือความหมายที่เขาให้ไว้นะคะ เรามาดูข้อพิจารณาของชนิดสัญญากันต่อนะคะ จะไม่พิจารณาตามชื่อที่คู่สัญญาระบุไว้ แต่เขาจะพิจารณาตามเจตนาที่แท้จริงของคู่สัญญาเป็นสำคัญนะคะ ซึ่งอาจปรากฏจากข้อความตอนใดตอนหนึ่งในสัญญา หรือปรากฏจากทางปฏิบัติของคู่สัญญาก็ได้นะคะ การซื้อขายกับการรับจ้างทำของจึงต่างกันตรงที่ ประการที่หนึ่ง การซื้อขายมุ่งถึงการโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน ประการที่สอง การรับจ้าง มุ่งถึงการทำงาน และผลสำเร็จของงานเป็นสำคัญค่ะ ซึ่งผลสำเร็จของงานอาจปรากฏออกมาเป็นทรัพย์สินสิ่งของหรือไม่ก็ได้นะคะ ในบทความนี้เขาก็ได้แบ่งปันต่อนะคะว่าให้เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองห้าสามเจ็ดทับสองห้าสองศูนย์ มีเรื่องราวดังต่อไปนี้นะคะ โจทก์ได้ทำเสาไฟฟ้าคอนกรีตอัดแรง ส่งแก่การไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สัญญาที่โจทก์ทำกับการไฟฟ้าทั้งสอง ระบุว่าเป็นหนังสือสัญญาซื้อขาย ข้อความในหนังสือสัญญาแสดงให้เห็นว่าคู่สัญญามีเจตนามุ่งจะให้มีการโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์เพื่อตอบแทนการใช้ราคา มิใช่มุ่งหวังในผลสำเร็จในการงาน แม้ข้อความในสัญญาจะได้กำหนดคุณสมบัติ ลักษณะของทรัพย์ที่ต้องส่งมอบว่า ว่าจะต้องเป็นไปตามแบบและรายการแนบท้ายสัญญา ก็เห็นได้ว่าเป็นการกำหนดรายละเอียดไว้เป็นเงื่อนไขในการรับซื้อสัญญาดังกล่าว จึงเข้าลักษณะสัญญาซื้อขาย หาใช่สัญญาจ้างทำของไม่ และเมื่อดูคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองหนึ่งหกเก้า ถึง สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ ทับสองห้าสามสี่ ก็มีการวินิจฉัยต่อว่า การที่โจทก์ขายคอนกรีตผสมเสร็จให้ลูกค้า โดยผสมตามสูตรและอัตราส่วนของลูกค้านั้น เป็นสัญญาซื้อขาย เพราะคู่สัญญาไม่ได้หวังผลสำเร็จในการงานอันเป็นสาระสำคัญที่จะให้เป็นสัญญาจ้างทำของ นั่นก็คือ การดูจากคำพิพากษาศาลฎีกานะคะ เรามาดูการพิจารณาระหว่างความแตกต่างของสัญญาซื้อขายกับสัญญาจ้างทำของ เข้าพิจารณาจากสัมภาระ กับการงานที่รับทำจนสำเร็จ สิ่งไหนสำคัญกว่ากันในเรื่องของสัญญาซื้อขายกับสัญญาจ้างทำของ มีคำพิพากษาศาลฎีกาต่อนะคะ ที่ สองห้าแปดทับสองห้าสามศูนย์ ได้มีการวินิจฉัยข้อแตกต่างระหว่างการซื้อขายและการรับจ้างทำของนั้น หาได้อยู่ที่เจตนาและกิริยาของคู่กรณีที่ประพฤติต่อกันแต่ประการเดียวไม่ แต่ความสำคัญมันอยู่ที่สัมภาระค่ะ กับการงานที่รับทำจนสำเร็จนั้น สองตัวนี้จะเป็นตัวชี้นะคะ สิ่งไหนสำคัญกว่ากัน ถ้าการงานที่รับทำจนสำเร็จสำคัญกว่าสัมภาระ ก็เป็นการรับจ้างทำของ แต่ถ้าสัมภาระสำคัญกว่าการงานที่รับทำจนสำเร็จ ก็เป็นการซื้อขายนั่นเองค่ะ ค่อนข้างจะพิจารณายากสักนิดหนึ่งนะคะ ให้พิจารณาจากสัมภาระกับการงานที่รับทำสำเร็จ ถ้าเป็นเรื่องของการรับจ้างทำของ ก็ให้ดูว่าการงานที่รับทำนั้นสำเร็จไหม หรือทำจนสำเร็จนั่นเอง แต่ถ้าเป็นการซื้อขายก็จะพิจารณาสัมภาระที่มีการส่งมอบต่อกันนั่นเองค่ะ หวังว่าเราจะพอพิจารณาความแตกต่างของสัญญา ซื้อขายและสัญญารับจ้างทำของได้ชัดเจนขึ้นนะคะ เพราะส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญในการทำงานของฟรีแลนซ์ไม่น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ